โอ้ยこんにちはいらっしゃいませโอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BUTTOMS UP
ขวดเบียร์มึงเอาด้วยใช่ไหม
ไม่เอา <laughs> จะมาเริ่มต้นด้วยกันกระดูกหมดแก้ว กินฟองไหมครับทุกคน ถ้ามีคนถามอย่างนี้ต้องบอกว่าบอกว่าไม่กินนะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนเราก็จะเอาฟองออกให้เองนะครับผม ครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ BUTTOMS UP นะครับและนี่คือหมดแก้วหมดจาน แล้วเราจะมาเริ่มต้นรายการนี้ด้วยการแน่นอนครับ กระดกหมดแก้ว ฟองเยอะจัง
วัวพุ่ง
รินเบียร์เนี่ยเขาต้องรินแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่รินแบบนี้เนี่ยท้องจะอืดได้นะครับผม BUTTOMS UP หมดแก้วหมดจาน ทำไมเวลาทำที่บาร์มันมีความสุขกว่านี้วะ ทำไมรู้สึกแบบ มันมันมันลงง่ายกว่านี้นะ อย่างแรกเลยนะครับในคลิปนี้ผมอยากจะบอกว่าช่องของเราเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อย subscribe แล้วนะครับผม โอ้โห ดีใจมากครับ ดีใจมากครับทั้งที่แบบว่าทำไป สอง คลิปเองนะครับ เพราะพวกผมเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลากันเท่าไหร่ก็แต่ละคนก็เรียนนะครับผม ซึ่งอาจจะมีคนที่แบบว่าสงสัยนะครับว่า BUTTOMS UP เนี่ยที่แปลว่ากระดกหมดแก้วจริง ไอสัตว์กับข้าว เอ้ยไม่เป็นไร รายการทำอาหารอยู่แล้ว มีรสกับข้าวไม่เป็นไรคำว่า BUTTOMS UP เนี่ยที่แปลว่าการกระดกหมดแก้วจริงๆเนี่ยมันเป็น B O T T O M นะครับที่อ่านว่า bottom มันหมายความว่าอยู่ข้างล่างอยู่ตรงก้นก็คือการที่ตรงก้นแก้วเนี้ยมัน up ขึ้นไปครับมันแบบ มันแบบนี้แต่ว่าในช่องของเราเนี่ยสะกดเป็น B U T T O M นะครับไอตรงบัต B U T T เนี่ยมันมันมันแปลว่าตูดนะครับตูดแบบตูดเลยครับไม่ใช่ก้นแก้วครับแบบตูดมันจะสะกดไม่เหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าพิมพ์กันเนี่ยอย่าลืมนะครับ BUTTOMS UP ที่เป็นตัว U นะครับผมคำว่าตูดเนี่ยพวกผมคิดว่าตูดเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับรายการของเราเพราะผมชอบตูดมากนะครับ ไม่ใช่แล้วหรอกจริงๆกูพิมพ์ผิดไอ้เหี้ยกูหาข้ออ้างไปกันแหละ
แต่ว่าต้องมันมีมันมีคนใช้ชื่อช่องมาแล้วไง
เออใช่ มันมีคนใช้ BUTTOMS UP ไปแล้วเราก็เลยต้องเป็นตูดแทน <laughs> แล้วทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าวันนี้เรามีอะไรอยู่ตรงนี้ <coughs> ว่ามันเริ่มไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้เรามีข้าวแซลมอนนะครับ ซึ่งเป็นข้าวแซลมอนที่แม่ซื้อมาให้จากตลาดนะครับ กล่องนี้มีราคา หนึ่งร้อย บาทครับ จริงๆแล้วมันมีผักด้วย แล้วก็มีพวกสลัดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าชายฉกรรจ์อย่างเราไม่กินผักหรอกครับผม เรากินแต่เนื้อครับ เราจะมาเปลี่ยนข้าวกล่องธรรมดาจานนี้ ให้กลายเป็นอาหารสุดหรู อาหาร fine dining อาหารที่สามารถขายได้คำละแบบ สามร้อย บาทในภัตตาคารหรู คุณอาจจะเห็นแล้วว่าผมเนี่ยแต่งตัวแบบว่าเป็นเป็นเชฟญี่ปุ่นเหมือนเหมือนปะ เฮ้ย Japanese จะมาทำอาหาร Japanese กูได้ผมมาตั้งนาน เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอะไรกันบ้าง เรามีข้าวแซลมอนแน่นอนครับ แซลมอนย่างนะครับ แล้วก็มีข้าวญี่ปุ่นนะครับ ก็มีงาด้านบน แล้วเรามีเอ่อซอสเทริยากินะครับ อันนี้คือทุนเดิมของเรานะครับ พริกเอ่อฮาลาพินโยนะครับผม หาฮาลาพินโยไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้พริกหนุ่มแม่งเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็ไปตำน้ำพริกหนุ่มนะฮะ สามารถใช้แทนกันได้นะครับ แต่ว่ากลิ่นมันจะไม่ชัดเท่ากันนะครับ มายองเนสครับผม ผมใช้เป็นมายองเนสของ คิว พี นะครับ และแน่นอนว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับ มันเป็นมายองเนสญี่ปุ่นแล้วมันแบบมันมีความกลมกล่อมของมันนะครับ ยี่ห้ออื่นมันก็จะแบบว่ามันๆเปรี้ยวๆอย่างเดียว แต่อันนี้มันจะมีความหวานความกลมกล่อม ก็จริงซอสศรีราชานะครับเป็นศรีราชาตาไก่นะครับคือผมไม่รู้หรอกว่าดราม่าของซอสศรีราชาเนี่ยมันอะไรยังไงสรุปใครเป็นเจ้าของกันแน่คือเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ว่าเหตุผลที่ผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้เนี่ยเพราะว่าเหมือนพริกที่เขาเอามาทำเนี่ยมันมีเหมือนความแบบว่าเอาพริกเป็นพริกที่ถูก grill มาแล้วอะไรประมาณนี้มันมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นของพริกย่างครับไอสัตว์ขายจัดอันนี้ไม่แค่ตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะมาซื้อสปอนเซอร์หรืออยากให้ผมขายอะไรเนี่ยก็ดูไว้ว่าผมจะขายให้แบบอย่างนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเอาปลาของเราเนี่ยเข้าไปอุ่นในหม้อทอดลมร้อนก่อนนะครับเพราะว่า เราขี้เกียจนะครับไม่ต้องนานมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาของเราเนี่ยมันจะแห้งทำคลิปมาสามคลิปดูทรงอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ปัญญาอ่อนสุดเลยเอาของทำสำเร็จไปแล้วมาทำซ้ำนะเฮ้ยแต่มันเป็นการประยุกต์อาหารไงมันจะได้น่ากินกว่าเดิมลด food waste ด้วยรู้เปล่าอาหารเหลือในตู้เย็นน่ะระหว่างที่เรากำลังอุ่นแซลมอนอยู่เราก็จะมาตัดข้าวของเราให้เป็นคำๆกันนะครับผมจะเอางาบนข้าวออกก่อนเดี๋ยวเราเอาพวกเฮี้ยนี่ออกไปก่อนแล้วกันเกะกะชิบหายเอาออกได้เท่าที่เอาออกได้นะครับผมไม่ต้องอะไรมากนะฮะก็ถือเป็นข้อดีนะครับของร้านขายข้าวแซลมอนร้านนี้เพราะว่าเขาเหมือนเอาข้าวเนี่ยไปอัดใส่พิมพ์ทำซูชิมาให้มันเป็นแบบเป็นบล็อกแต่ว่ามันไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตัดให้มันขาดเพราะว่าอาหารแพงๆเนี่ยเขาต้องขายกันเป็นคำอยู่แล้วครับเขาไม่ขายให้คุณอิ่มหรอกครับผมคุณจ่ายไปหมื่นนึงยังไม่อิ่มเลยครับต้องออกจากร้านมาแล้วไปแดกชายสี่หมี่เกี๊ยวต่อข้าวของเราได้แล้วนะครับเร็วไหมครับเมนูนี้เร็วไหมครับเดี๋ยวเราจะเอาข้าวตรงนี้ของเราเนี่ยไปทอดในน้ำมันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทอดกันทีหลังเราเก็บข้าวอันนี้ไว้ก่อน เฮ้ยแซลมอนของเรา ก็เรียกได้ว่าแทบจะไหม้กันเลยทีเดียวเราจะมาทำแซลมอนที่จะ top อยู่บนข้าวกรอบของเรานะครับใส่แซลมอนลงไปในนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะผมจะลอกหนังของแซลมอนออกมานะครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ทีหลังนะครับถึงเวลาที่ซอสที่ผมขายไปเมื่อกี้จะได้เฉิดฉายแล้วนะครับผมเราจะใส่มายองเนสลงไปนะครับใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่น่าจะ ช้อนโต๊ะแล้วล่ะเราจะเพิ่มความ spicy นะครับให้กับอาหารจานนี้เพราะว่าคือมันจะเลี่ยนมากเพราะว่าเดี๋ยวข้าวเราเอาไปทอดอีกแล้วแซลมอนนี่ก็ทอดมาแล้วแล้วมายองเนสเนี่ย ก็ทำมาจากน้ำมันอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินไปนะครับเราก็ต้องใส่ศรีราชาตัดลงไปหน่อยนะครับ มาคลุกมันกันนะครับ ให้มันอันนั้นนะครับแบบว่าเหมือนอาหารแมวอะครับผมต้นตำรับเนี่ยเขาใช้เป็นแซลมอนดิบกันนะครับแต่ว่าแน่นอนวันนี้เราเป็นครัวขี้เกียจนะครับเราชิมซะหน่อยขาดอะไรไป ความอร่อยพอมันเป็นอะไรมันๆแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีความหวานนะครับมันจะรู้สึกมันขาดอะไรไปเหมือนกับชีวิตของคนเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยซอสเทริยากิที่เขาให้มานะครับเราใส่ลงไปด้วยนะครับผมถือว่าใช้ของทุนเดิมไม่คุ้มนะครับยกเว้นงาที่ผมเขี่ยทิ้งไปเมื่อกี้นะครับก็ขอให้มันไปสู่สุคติ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะครับเราใส่เพิ่มได้ตลอดครับแต่ถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเอามันกลับมาได้ก็เหมือนกับชีวิตของคนเราอะครับ พี่อร่อยสับอยากได้เผ็ดอีกนิดนึงนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากให้มีรสชาติมากกว่านี้นะครับสามารถใส่ผงโรยข้าวเข้าไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้รสแซลมอนของผมเนี่ยมันโดนกลบไปนะครับผมก็ไม่ใส่ดีกว่าแล้วแต่ใจนะครับทำอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดครับมีแต่แดกได้กับแดกไม่ได้นะครับรอดูกันว่าจะแดกได้ไหมจานนี้ ไม่เหมือนไอ้เหี้ยนั่นเลยอะทูน่า spread อะที่มันขายกับแครกเกอร์อะเราจะเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับถึงเวลาของการใช้ความร้อนกันแล้วซึ่งทุกคนอาจจะจำได้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราใช้เตานี้กันแต่ว่า ตอนนี้เรามีจานบินมหัศจรรย์ ยู เอฟ โอ นะครับที่เขาหากันเนี่ยอยู่ที่บ้านผมเองนะครับ <laughs> มึงมาใส่ให้กูดิกูใส่ไม่เป็น
เปิดเป็นปะ
ไม่เป็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมใช้เตา แบบ แบบนี้นะครับก็มาลองดูว่าบ้านกูจะไฟไหม้ไหมนะครับโอเคนะครับผมเราจะมาทอดข้าวของเรากันนะครับให้มันเหลืองกรอบอารมณ์เหมือนข้าวจี่ครับ เราใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ เปิดแก๊สยังไงนะเพื่อน โอ้ยเฮีย โอ้โหเฮีย นะครับผมก็อาหารมันก็ อะไรประมาณนี้นะครับกลิ่นตอนในนี้เหมือนมียุงโดนช็อตตายเลยนะครับ สัตว์ขนกูหายหมดเลยเฮียอย่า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 จุดเตาแก๊สแบบเมื่อกี้นะครับบ้านระเบิดไม่รู้ด้วยนะบ้านระเบิดมาบอกว่าทำดูตามมาจากช่องช่อง BUTTOMS UP เลยไม่ได้นะ เริ่มร้อนแล้วครับผม ยังครับ ก็ร้อนแล้วนี่หว่า
เหลี่ยม
ไอสัตว์มึงหลอกกูนี่ถูๆมันหน่อยนะครับเดี๋ยวติดกระทะอุ๊ยอันตรายนะเนี่ย มึงว่าที่ญี่ปุ่นแม่งมีอะไรแบบนี้ปะ ไอ้แต่เหมือนลอดช่องสิงคโปร์อ่ะสิงคโปร์มีปะ
ไม่รู้
อร่อยก็พอละ
เออไม่อร่อยก็พอ อย่าลืมหนังปลา
อ๋อ ทำไมเบียร์กูกินรสเหมือนน้ำมันไม่เบียร์มันรสชาติเหมือนน้ำมันข้าวของเราได้แล้วนะครับผมแบบว่าสีสวยงามอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาทอด เราจะมาทอดหนังปลากันต่อนะครับลงไปแกว่งทีเดียวก็พอมั้ง โอ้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  โอ้ยโอ้ยประมาณนี้พอ
ที่เหมือนทอดสาหร่ายเลยครับ
ก็กูดูมาจากนั่นแหละ Top Secret วัยรุ่นพันล้านนะท่านี้หลังจากที่เราทำเอ่อกระบวนการทอดอะไรต่างๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันนะครับผมโอ้โห เมนูนี้มันโคตรเร็วแม่งโคตรจะง่ายแต่ว่ามันโคตรหรูหรานะครับทุกคน เพราะว่าอาหารเนี่ยมันคือศิลปะเราจะต้องทำให้มันสวยงามวางข้าวกันก่อนเลยอืม อ่า กูว่ามันไม่ตอบไม่ตอบโจทย์กูแล้ว ทำอาหารให้มีความสุขก็พอทุกคนโอเคเราจะใส่หน้าแซลมอนท็อปปิ้งของเรานะครับพยายามแบบว่าเอาให้ทุกอันมันเท่ากันค่อยๆใส่ทีละนิดก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับผม อาหารเนี่ยอุ๊ยไม่เป็นไรครับอาหารมันคือมันคือชีวิตนะครับผมมันคือศิลปะมันคือทุกอย่างนะครับถ้าไม่มีอาหารเราคงตายไปแล้วนะฮะ อุ้ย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 อีเหี้ย มันกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอสัตว์อาหารหัวคุยอืมเติมมาไหนดีนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้หนังปลาที่เราทอดมาเมื่อกี้นะครับ อืมอ้อใช้ปากลงไปครับ เราจะมาฝานพริกเอ่อฮาลาปิโยจอมปลอมของเราฮาลาปิโยสแปดมงกุฎเอ่อฮาลาปิโยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวปลอมอะครับเพื่อที่จะวางไว้ด้านบนครับเพื่อตัดกับความเลี่ยนนะครับผม เรียบร้อยนะครับข้าวแซลมอนเอ่อแซลมอนข้าวจี่ของเรานะครับเฮ้ย fantastic ถือว่าเป็นอาหารที่เราสามารถทำได้จากอาหารเหลือในตู้เย็นจริงๆมันก็ไม่เหลือหรอกมันอยู่ในตู้เย็นผมมาสักสักพักแล้วไม่มีใครกินสักทีนะครับในบ้านผมก็เลยเอามาทำซะเลยนะครับเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงชิ้นนี้แล้วกัน ลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไง อุ้ย fantastic นี่เป็นอาหารอร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมา มึงลองชิม เป็นไง อืม อืมก็นะครับเสร็จเรียบร้อยไปแล้วกับข้าวแซลมอนประยุกต์ของเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมเบียร์หมดแล้วพอดีด้วยนะครับใน BUTTOMS UP ตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตอนอะไรก็ไม่รู้นะครับก็อย่าลืมต้องติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณหนึ่งร้อย subscribe นะครับผมมีความหมายกับผมมากนะฮะก็หมดแก้วหมดจานนะฮะอย่าลืมแบบว่าดื่มกันอย่างมีความรับผิดชอบด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับผมควรพูดอะไรอีกไหมวะ เออแล้วก็มี Instagram แล้วนะครับ BUTTOMS UP ไป follow กันด้วยนะครับผม ยอดการกด follow เนี่ยมันฟรีนะครับก็ไม่รู้ทำไมคุณถึงจะไม่กดกันนะฮะ แม่งไม่ใช่ OnlyFans นะครับผมเสียตังค์กดนะครับ
แล้วแล้วคุณเป็นซับ OnlyFans ยังครับ
อ๋อปกติดูใน วี เค ครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับผม